ถ้าพูดถึงการไปต่างโลก พวกคุณอยากไปกันหรือเปล่า แต่ถ้าคุณได้ไป คุณจะกากขนาดที่ว่าแค่กอบลินตัวเดียวก็ยังสู้ไม่ได้ และหากคุณไม่มีความตั้งใจกับความพยายามและการฝึกอย่างหนักแล้วล่ะก็ พวกคุณตายห่ากันหมดแน่นอน ผมบอกได้เลยนะครับว่าใครอยากไปก็ไปเถอะ แต่กูไม่ไป
誇りにまみれた絆をつないでく。過去と未来、背中合わせの僕らは。
อนิเมะที่นำมารีวิวมีชื่อว่า Hai to Gensou no Grimgar หรือชื่อไทยก็คือขี้เถ้าในกริมกาแดนมายา สตูดิโอที่สร้างก็คือ A-1 Pictures ฉายในซีซั่น Winter สองพันสิบหก อนิเมะเป็นแนว แอคชั่น แอดเวนเจอร์ ดราม่า แฟนตาซี มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ตอน และคะแนนที่อยู่ใน My Anime List ก็คือ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง กราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆกำลังหลับ แล้วอยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมา พบว่าตัวเองนั้นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้อ ที่นี่ที่ไหนอะซึ่งตัวคุณเองนั้นก็จำอะไรแทบไม่ได้เลย และเพื่อนที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับคุณ คุณก็ไม่รู้จักใครเลยสักคน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการอยู่รอดให้ได้ในโลกที่ตื่นขึ้นมานี้ ก็ได้มีคนตื่นขึ้นมาในกริมกาทั้งหมด สิบสอง คน แต่มันจะแบ่งกันเป็นกลุ่มละ หก คน ซึ่งก็จะมีกลุ่มเก่งกับกลุ่มกากนะครับ กลุ่มของพระเอกเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มกาก ในกริมกาจะเป็นโลกที่คล้ายกับเกมมากๆ และเรื่องนี้พระเอกและกลุ่มของเขาจะกากโคตรๆ เออ ก็แค่ตอนแรกๆกันนะ แล้วจะค่อยๆเก่งขึ้นมาทีละนิดตามประสบการณ์และเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เจอ บอกได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้จะเหมือนกับเกมที่เสมือนกับชีวิตจริงเหี้ยๆ ในกริมกานี้ก็จะมีอาชีพที่คล้ายๆกับเกม ผมจะพูดถึงอาชีพในกลุ่มของพระเอกหกคนแล้วกันนะครับว่ามีอาชีพอะไรกันบ้าง พี่ยักษ์เนี่ยเป็น warrior หรือนักรบ ไอหัวแดงจอมซ่าจะเป็น knight หรืออัศวิน ส่วนน้องผมแดงเป็น hunter หรือว่านักล่า น้องผมม่วงจะเป็น magician หรือจอมเวท หัวหน้าปาร์ตี้จะเป็น cleric หรือพระ และก็มาที่พระเอกของเรา ไอหัวลังนกเป็น thief หรือโจรนั่นเอง ซึ่งแต่ละคนจะต้องไปเข้ากิลด์ของสายอาชีพนั้นก่อนเพื่อฝึก อย่างเช่นพระเอกเป็นโจรก็ต้องไปปล้นธนาคารก่อน แฮ่ ก็ต้องไปเข้ากิลด์โจรเพื่อรับการฝึกฝน จนผ่านการฝึกถึงจะได้รับสายอาชีพโจรมา เหมือนกับการทำ quest เพื่อเลือกอาชีพหรือเปลี่ยนอาชีพในเกมประมาณนั้นนะครับ และพวกพระเอกก็ยังมียศเป็นแค่ทหารอาสาฝึกหัด ซึ่งการที่จะเลื่อนยศได้เนี่ย ก็ต้องไปหาเงินมาให้ได้ ยี่สิบ เหรียญเพื่อที่จะซื้อยศเพิ่ม และเงินในเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะเกือบทุกอย่างจำเป็นต้องใช้เงินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะอาหาร และวิธีหาเงินใน Grimgar ก็คือการออกไปล่า monster และนำของที่ได้จาก monster มาขาย แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ากลุ่มพระเอกเป็นกลุ่มที่กากเหี้ยๆขนาด หก คนรุมกอบลินสองตัว ก็ยังฆ่ากอบลินไม่ได้ ทั้งๆที่กอบลินเนี่ยเป็น monster ที่กากที่สุดใน Grimgar แล้ว คือกอบลินกากที่สุดในเรื่อง แต่กลุ่มพระเอกแม่งสู้ไม่ได้ เพื่อนๆก็ลองจินตนาการความกากของพวกมันดูเอาเองแล้วกันนะครับ ส่วนด้านภาพเนี่ย พวกฉาก background ทำออกมาได้สวยตา ทุย ลิ้นพันกันเลยกู ทำออกมาได้สวยดูแปลกตาดีไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆ และการดำเนินเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับ เพราะจะเน้นไปทางอารมณ์กับการเล่าเรื่องให้เข้าถึงอารมณ์ของตัวละคร เพราะในกลุ่มจะต้องเจอกับปัญหาต่างๆ รวมถึงการสูญเสีย อุ้ยเผลอ spoil ไปซะแล้ว และในเรื่องก็จะแฝงข้อคิดต่างๆ ให้ด้วย เป็นอนิเมะแฟนตาซีต่างโลกที่ดูและสมจริงมากๆ ไม่เวอร์เหมือนเรื่องอื่นๆ แต่ละคนก็จะค่อยๆเก่งขึ้นมาทีละนิดทีละนิด หากเพื่อนๆยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูกันได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเข้าถึงอารมณ์มากๆ ฉากดราม่าก็ดราม่าขนาดที่ว่ากินใจกันไปเลย โอเค เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดกระดิ่ง ที่สำคัญเลย อย่าลืมกด subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ อย่าว่าแต่ใน Grimgar ที่จำเป็นจะต้องใช้ตังค์เลย ผมเองก็ต้องใช้ตังค์เช่นกัน เดี๋ยวผมขอตัวไปหาตังค์แดกข้าวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
君の声を追いかけていた。いつからなんだろう、強くなったね。